ธารโตเมืองดาหลา เงาะป่าซาไก่ ทะเลใหญ่ในหุบเขา ถ้ำยาวธารน้ำลอด ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา ห่างจากจังหวัดยะลาไปทางทิศใต้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร โดยมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลต่างๆ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลบ้านแหล อำเภอธารโต จังหวัดยะลา ทิศใต้ติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลอัยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ลักษณะภูมิประเทศของตำบลแม่หวาด พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาลาดชัน และมีทรัพยากรป่าไม้เป็นจำนวนมาก มีลำธารสายเล็กๆจำนวนหลายสาย มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี มีพื้นที่เพียงส่วนน้อยที่เป็นพื้นที่ราบ ตำบลแม่หวาดมีประชากรจำนวน สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน มีประชากรรวม หกพันสี่ร้อยสิบสอง คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรเป็นหลัก ได้แก่ การทำสวนยางพารา ทำสวนผลไม้ ทำไร่ ปศุสัตว์ การประมงน้ำจืดและรับจ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำบลแม่หวาดได้รับคัดเลือกเป็นตำบลต้นแบบระดับจังหวัด เพื่อดำเนินกิจกรรมสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเป็นตำบลที่มีขีดความสามารถของชุมชนในการบริหารจัดการข้อมูล โดยการนำข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกทชสองค ข้อมูล ที พี แมป ข้อมูลทุนชุมชน ความเข้มแข็งชุมชน ข้อมูลด้านเศรษฐกิจชุมชน มาใช้ในการบริหารจัดการชุมชนและแก้ไขปัญหาของชุมชน โดยการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนการจัดทำประสานแผนพัฒนาในระดับพื้นที่ ในการขับเคลื่อนกิจกรรม โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน องค์กรเครือข่ายการพัฒนาต่างๆ ร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบล เพื่อมุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
สวัสดีครับ ผมนายสุริยาบุญพันธ์นายอำเภอธารโต สำหรับการส่งเสริมการใช้ข้อมูลสารสนเทศมีความสำคัญอย่างยิ่งในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตในการจัดการชุมชน เราสามารถตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน และตอบสนองความต้องการของชุมชน การเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องและทันท่วงทีช่วยให้เราสามารถระบุและจัดลำดับความสำคัญ ด้านที่ต้องมีการปรับปรุง เช่น การดูแลสุขภาพ การศึกษา โครงสร้างพื้นฐาน และบริการทางสังคม ทำให้การจัดสรรทรัพยากรมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆ ทำให้เราสามารถจัดสรรทรัพยากรในจุดที่จำเป็นที่สุดได้ นอกจากนี้ข้อมูลสารสนเทศต่างๆ ยังสามารถอำนวยความสะดวกในการสื่อสารและการมีส่วนร่วมระหว่างสมาชิกในชุมชน
ตำบลแม่หวาดสามารถใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลของตำบล เพื่อสะท้อนสภาพปัญหาและจุดเด่นของตำบลได้ โดยการใช้ข้อมูลจปฐ กจชสองค วิเคราะห์ข้อมูลเป็น ห้า ด้าน ได้แก่ การพัฒนาด้านอาชีพ การจัดการทุนชุมชน การจัดการความเสี่ยงชุมชน การแก้ไขปัญหาความยากจน การบริหารจัดการชุมชนการใช้โปรแกรมดังกล่าวนอกจากช่วยวิเคราะห์สภาพความเป็นจริงของตำบลแล้ว ยังเป็นการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับจากการวิเคราะห์ สวอต เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์และตรงตามข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้น
ผมนายเด่นชัยทองลาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หวาด สำหรับการสนับสนุนแผนการวางแผน และการประสานแผนพัฒนาในระดับท้องถิ่น โดยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนของราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา และกลุ่มองค์กรต่างๆ ทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ข้อมูลสารสนเทศเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการเตรียมแผนพัฒนานะครับ โดยการนำข้อมูลจปฐข้อมูลกชชสองค ข้อมูล ที พี แมป และข้อมูลจากเวทีประชาคมต่างๆ ในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ ช่วยให้เข้าถึงสถานการณ์ปัจจุบัน และจัดลำดับความสำคัญ สนับสนุนการตัดสินใจ และหลักฐานเชิงประจักษ์ จะส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืน
การค้นหาศักยภาพของตำบล และวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนตามประเด็นการพัฒนาทั้ง ห้า ด้าน โดยจัดเรียงลำดับความสำคัญ พบว่าตำบลแม่หวาดมีความต้องการพัฒนาในประเด็นการพัฒนาอาชีพเป็นลำดับแรก มีความต้องการอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ โดยใช้วัตถุดิบที่มีในตำบล คณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับตำบล และสมาชิกจึงรวมกลุ่มกันทำปลาส้ม เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริม โดยมีครัวเรือนยากจนจากข้อมูลจป ปถและครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แม็ก ร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม และส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนอีกด้วย
ต้องขอขอบคุณนะคะโครงการตำบลสารสนเทศต้นแบบนะคะที่ได้สนับสนุนกลุ่มอาชีพปลาส้มนะคะในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้สติกเกอร์แล้วก็ถุงมาในเขาก็จะได้ต่อยอดในกิจกรรมตรงนี้ได้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ